คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่าน กลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนามกรประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคนเกิดลัคนามกรในช่วงของเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย เรื่องแรกเลยก็คือในเรื่องของการเงิน การเงินค่อนข้างที่จะสะดุดในช่วงของตั้งแต่วันที่ สิบห้า เดือนมีนาคมเป็นต้นไป จนถึงในช่วงของหลังสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการเงินที่คิดว่าสะดุดนั้นอาจจะมาจากเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาล รวมถึงเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับโรคของทางเดินปัสสาวะ โรคของเกี่ยวกับริดสีดวง โดยคนเกิดลัคนามกรในช่วงนี้เนี่ย เรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจจะไม่สู้ดีเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจจะเป็นแล้วเนี่ยเป็นไม่นาน อาจจะรักษาหายได้ แต่ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่พอสมควร การงานของคนเกิดลัคนามกรในช่วงนี้การงานเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ แต่ว่าการงานตั้งแต่ช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ย การงานเนี่ยค่อนข้างที่จะราบรื่น แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งไปในทางที่ดี แล้วก็เรื่องของการงานเนี่ยมีเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็เรื่องของการงานเนี่ยยังดีไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการงานของคนเกิดลัคนามกรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการงาน ส่วนในเรื่องของความรักของคนเกิดลัคนามกรเนี่ยช่วงเวลาที่ดีที่สุดของความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็น่าจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับผม โดยความรักของคนลัคนามกรเนี่ย จะดีอีกทีก็คงจะเป็นช่วงของปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงจะมีเรื่องของความรักเข้ามานั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยจึงไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควร โดยสรุปแล้วคนเกิดลัคนามกรเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ย ก็จะสะดุดติดขัดในเรื่องของการเงิน การงานเนี่ยยังไปเรื่อยๆนะครับ ความรักเนี่ยอาจจะ ไม่หวือหวาเท่าไหร่ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันนะครับผมจนถึงช่วงของ หลังสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อิทธิพลของดาวในเรื่องของความรักจึงจะหมดนั่นเองนะครับผม ในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญสำคัญอยู่สองเหตุการณ์ด้วยกันมาเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกเลยนะครับ ราศีมังกร หลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลขหกในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นย้ายเข้าไปสู่ภพกดุมภะของคนราศีมังกรในช่วงนี้เองคนราศีมังกรเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะดีถึงแม้ว่าการเงินเนี่ยอาจจะติดขัดอยู่บ้างในช่วงบางเวลาแต่การที่ดาวศุกร์เข้าไปร่วมกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรเนี่ยจะทำให้การเงินค่อนข้างที่จะคลี่คลายมีทางออกหรือว่ามีโอกาสที่ได้หายใจได้บ้างรวมถึงในช่วงนี้เนี่ยคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยยังสามารถไปขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยยังเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือว่าอุ้มชูในเรื่องของการเงินได้อยู่บ้างนะครับผมโดยการเงินของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยจะพอหายใจรดต้นคอขึ้นมาบ้างเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนามังกร หลังจากที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลขสามในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นย้ายเข้าไปสู่ภพกดุมภะของคนเกิดลัคนามังกร ในช่วงนี้เองคนลัคนามังกรให้ระวังว่าจะมีเรื่องเจ็บป่วยมาจาก ทางเดินอาหารหรือว่าหลอดลมหรือว่าที่บริเวณลำคอรวมถึงให้ระมัดระวังในเรื่องของการทานอาหารอาจจะทานอาหารผิดสำแดงและทำให้เกิดท้องเสียหรือเกี่ยวกับโรคกระเพาะตามมารวมถึงในช่วงนี้เนี่ย อาจจะทำให้เกิดในเรื่องของการแพ้อาหารตามมาหรือผิดสำแดงตามมาก็เป็นไปได้ อีกเรื่องก็คือในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะติดขัดในช่วงนี้และการเงินค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของรายจ่ายอาจจะสูงกว่าปกติรายรับอาจจะต่ำกว่าปกติในช่วงนี้โดยเรื่องราวร้ายๆเหล่านี้เนี่ยจะอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด และจะเริ่ม ส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบห้า เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ก็ขอจบคลิปคนเกิดลัคนามังกรประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ